สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ กับตอนเช้า ช่วงกลางเดือนมิถุนา 67 เนาะ บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป พี่น้องเบิ่งฝูงยุงครับ แต่ว่าผมบ่ได้ใส่ยากันยุงเลยนะครับ อาศัยใส่เสื้อผ้าหนาๆ เอานะครับ บ่ได้กรีดมา 2 มื้อครับ หาก็ได้กรีดครับ ฝนตก ราคาช่วงนี้จะเป็นจั่งใดเนาะ คือสิดีอยู่เนาะพี่น้อง รวมกลุ่มก็คือสิยังบ่ขาด 40 คือเก่าเนาะ สดก็ 37 38 แล้วแต่พื้นที่ครับ ตัวนี้ซ้ำหน้าสองแล้วตัวนี้ครับ นี่ประมาณสี่มีดครับ มีดที่ห้ากำลังกรีด บ่ได้เอาแนวตั้งกล้องมาครับ เลยได้มือหนึ่งจับโทรศัพท์ มือหนึ่งกรีดกะอาจสิบ่ค่อยถนัด แล้วก็กรีดบ่ค่อยดีปานใดเนาะ ก็บ่ได้ถ่ายคลิปเฮิงครับ เสื้อสองชั้นนะครับ โส้งสองชั้น เจาะบ่เข้าครับ คันใส่ตัวเดียว มันเจาะเข้าครับ เว้าพื้นยุงครับ นอกจากสิโตใหญ่อีหลีเด้อ จั่งสิเจาะสอดครับ ใส่หมวก ใส่ถุงมือครับ ถุงมือผ้าบ่ได้ เจาะสอดอีก ใส่ถุงมือยาง เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเนาะ เป็นธรรมดา จักเห็นบ่เห็นดอก บาดกรีดผมบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์ ผมก็เบิ่งทางนอกไป ใกล้สิแล้วแล้วครับ มื้อนี้กรีดรวดเดียว 1,500 ต้น ลง 4 ทุ่ม แล้ว 6 โมงกะ 8 ชั่วโมงพอดีครับ คันบ่ได้เทน้ำกะสิประมาณ 7 ชั่วโมงหรือว่า 7 ชั่วโมงครึ่งเนาะ อันนี้เทน้ำนำ พื้นที่ภูเขาครับ ก็ปลูกห่างจักหน่อยเนาะ ตั้งนาฬิกาไว้ครับ ครบ 8 ชั่วโมงละ มือเดียวครับ ยากจักหน่อย ตัวนี้แกะ 251 ออกดีครับ เดี๋ยวนี้ 600 ก็บ่ปานใดครับ เรียบร้อยครับ ต้นสุดท้าย ข้างทาง 8 ชั่วโมงพอดี เดี๋ยวนี้ได้กรีดผู้เดียวแล้วพี่น้อง ตะกี้พ่อสิกรีดซอยเนาะฝั่งนี้ ปกติฝั่ง 251 นี่พ่อสิกรีด ผมหากะกรีดมาได้ประมาณ 10 มีดนี่แหละ งวดที่แล้วกลางงวดเนาะ เพิ่นเซาไป ช่วงเฮ็ดข้าวนะครับ คันแม่นเฮ็ดนาก็ตกกล้าเนาะ ตกกล้าดำนา อยู่จังหวัดเลยทางภูก็เริ่มไถหม่องสิปลูกข้าวครับ ลางหม่องก็บ่ได้ถาง ยังบ่ได้ถาง เขาก็เริ่มสิหาเฮ็ดปลูกข้าวไฮ่เนาะ นี่ก็ 4 มีดต้นใหญ่แน่ครับ ช่วงนี้ออกดี 251 5 มีดแม่พี่น้อง จัก 5 หรือ 6 นี่ประมาณนี้แหละ จำบ่ค่อยได้ มันสิออกดีโซ่คนแต่ทางข้างทางนี่แหละ ทางกลางๆ เลยบ่ออก พักจักหน่อย แล้วก็มาหยอดน้ำกรดนำบัดนี้